สวัสดีจ้า สวัสดีมื้อคริสต์มาสเด้อจ้าเด้อ หิมะตกมื้อคริสต์มาสพี่น้องคะ โอ้ หิมะตกค่ะพี่น้อง ยืนส่องหิมะอยู่หน้าต่างเด้อค่ะเด้อ snow เนาะ พู้นฝนตก ฝน snow นะพี่น้องค่ะ บ้านเฮาเป็นฝนเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เป็นหิมะค่ะพี่น้อง snow จ้ะ พู้นปิวปิวเป็นใบๆ มาอยู่พี่น้องค่ะ เป็นฝอยๆ นี่เด้อ เดี๋ยวออกไปข้างนอกไปถ่ายเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเอาหิมะก่อนเด้อพี่น้องค่ะ อธิษฐานก่อนพี่น้อง ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ขอให้ตัวเองโชคดีและทุกๆ คนโชคดีเด้อ สุขสันต์มื้อวันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง เริ่มต้นปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องค่ะ จะปีใหม่แล้ว แต่สำหรับยุโรปก็คือว่าเริ่มต้นปีใหม่มื้อคริสต์มาสนี่แหละค่ะพี่น้อง ปีนี้ยายกิจได้มาคริสต์มาสอยู่ประเทศ Norway จ้ะพี่น้อง ฝนหิมะพี่น้องค่ะ หิมะมาพอดีเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะ สุขสันต์มื้อวันคริสต์มาสเด้อจ้ะพี่น้อง ปื๊ด <laughs> Hei god jul. <laughs> ต่างคนก็ต่างแบบว่ามาเฉลิมฉลองเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง ปีนี้ได้มาคริสต์มาสกับลูกอยู่ประเทศ Norway เด้อพี่น้อง คริสต์มาสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิไปปีใหม่เมืองไทยเด้อค่ะพี่น้อง ปีใหม่เมืองไทยก็สิฮ้อนเนาะ ของ Norway ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็สิมาเยี่ยมเยียนพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ข้อยมีลูกอยู่พี้พี่น้องค่ะเนาะ ลูกข้อยอยู่พี้ ข้อยก็มาเยี่ยมเยียนลูกเด้อพี่น้องค่ะ มาถ่ายวิดีโอไว้เนาะพี่น้องค่ะ แต่ละปีพี่น้องค่ะ ปีนี้ก็ปี พ.ศ. 66 เนาะพี่น้องค่ะ วันที่ 24 เดือนธันวา พ.ศ. 66 เด้อพี่น้องค่ะ สุขสันต์มื้อวันคริสต์มาสนำกันจ้ะพี่น้อง ป๊าด ที่เพิ่นเนาะ เห็นบ่เนี่ยค่ะ ถามว่าหนาวบ่ ก็หนาวอยู่พี่น้องค่ะ ก็บ่หนาวปานใดเด้อ เพราะว่าข้อยเคยชินแล้วเนาะพี่น้อง ก็นุ่งเสื้อหนาๆ เอาพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ที่คริสต์มาสเด้อพี่น้องค่ะ หิมะตกพอดีเลยเด้อค่ะเด้อ เพิ่งตกเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงมันตกแล้วล่ะ บัดนี้มันก็ละลายเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาเริ่มตกมื้อนี้อีกเด้อค่ะเด้อ ขาวไปเบิดแล้วพี่น้องค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง ปีนี้เนี่ยมาคริสต์มาสกับลูกอยู่เมืองไทย อยู่ประเทศ Norway เด้อพี่น้อง โอ้โห ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้หิมะใหม่เด้อพี่น้องค่ะ หิมะเก่ามันละลายแล้ว อันนี้หิมะใหม่พี่น้อง มันลงมามื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ 24 เดือนธันวาคมเด้อค่ะเด้อ พ.ศ. 66 ค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้นะมาคริสต์มาสกับลูกอยู่ประเทศ Norway ปีใหม่ก็สิไปปีใหม่ประเทศไทยเด้อพี่น้อง เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ คนก็เข้าบ้านเบิดแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมตัวไปเฉลิมฉลองเนาะ ข้อยมาถ่ายอยู่นี่ประมาณบ่าย 3 ค่ะพี่น้อง โอ้ กูยูน ทุกคนนี่เขาก็ขับรถคือหมายความว่าไปบ้านน่ะครอบครัวน่ะพี่น้องคะข่อยก็มาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง มาถึงครอบครัวของลูกข่อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะ มาเฉลิมฉลองค่ะ เออ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ปีนี้นะมาคริสต์มาสกับลูกอยู่ประเทศนอกค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ้านน่ะก็ดีใจค่ะปีกายนี่อยู่ไทยเด้อพี่น้องค่ะบ่ได้มาเฉลิมฉลองกับลูกค่ะพี่น้อง โอ้ยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยหิมะลงดีใจมากๆเลยเด้อค่ะเด้อ สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า โอ้โหค่ะพี่น้องค่ะเข้าบ้านก่อนเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิมาโกยหรือว่ามาปัดหิมะออกจากให้รถลูกเนาะพี่น้อง คุณเห็นบ่นี่ตกมือเดียวได้เลยพี่น้อง เห็นบ่คะ เป็นได้หลายเซนติเมตรแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เยอะมากแล้ว ต้องเอาออกค่ะเมื่อวานนี่ข่อยก็เอาออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานเอารถออกของรถลูกสาวเนาะเป็นหิมะมันเป็นน้ำแข็งน่ะ มื้อนี้มาใหม่อันนี้หิมะใหม่เด้อพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ หิมะลงมาใหม่ นี่เห็นบ่มันบ่ละลายเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังอ่ะมันเป็นดอกๆนะพี่น้อง คือดอกเม็ดเกลือเนี่ยพี่น้องเห็นบ่น่ะ มันบ่ละลายเนาะหิมะใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะพี่น้องเจอกันใหม่จ้า
คริสต์มาสจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารของมื้อคริสต์มาสกินเนาะค่ะเนาะอาหารประเภทนี้พี่น้องค่ะประเภทนี้ของชาวฝรั่งเนาะพวกคนก็สิกินประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ medisterkake เด้อพี่น้องค่ะอันนี้ไอ้ เขาเอิ้นนี่นะพี่น้องหมูนะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็ไส้กรอกกับไส้กรอกหมูพี่น้อง medisterkake อันนี้ medisterpølse พี่น้องค่ะเนาะ pølse นี่ล่ะค่ะพี่น้อง pølse หมูน่ะ ไส้กรอกหมูก็ว่าได้พี่น้องค่ะแล้วอันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งพี่น้องค่ะพวกคนสิกินคริสต์มาสนะพี่น้องค่ะเนาะ หมูที่มันมีมันๆนะพี่น้องค่ะหมูสามชั้นนะพี่น้องนี่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องค่ะก็จะเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องนี่หมูสามชั้นนี่ข้างบนกรอบๆกลางๆก็สิเป็นนุ่มๆข้างนอกก็สิเป็นแบบว่าเกรียมๆนิดนึงนะพี่น้องประมาณนี้เด้อค่ะเด้ออาหารทาดิชูนพี่น้องค่ะเนาะหรือว่าอาหารประเภทนี้ของคริสต์มาสพี่น้อง กินกับหยังอะพี่น้องคะกับต้มมันฝรั่งเด้อพี่น้องคะนี่ต้มมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะถ้ากินกับน้ำซอสไอ้ของฝรั่งเขาล่ะพี่น้อง ประมาณนี้เฮ็ดซอสพี่น้องคะเนาะ ซอสที่กินกับ หมูเด้อค่ะเด้อหมูกรอบนะพี่น้อง หารมันยูนเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ก็สิเป็นซอสพี่น้องค่ะ กินกับอันนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะนี่ กินกับหมูสามชั้นพี่น้องค่ะหมูสามชั้นแล้วก็ ไส้กรอกพี่น้องคะอันนี้ก็ไส้กรอกหมูเนาะค่ะเนาะกับอันนี้ก็หมูพี่น้องค่ะส่วนมากจะเป็นหมูเด้อค่ะพี่น้องค่ะอาหารสำหรับมื้อวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะกินกับมันฝรั่งพี่น้องค่ะอันนี้ก็ซอสเขาเด้อพี่น้องนี่ค่ะพี่น้อง ก็กินกับมันฝรั่งจ้ะพี่น้องนี่ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสุขสันต์วันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง